สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียนเหนือเซียนครับ กลับมาพบกับครูพงษ์อีกครั้งนะครับคลิปนี้ ผมจะพาพี่ๆน้องๆนะครับไปรับชม เกมการแข่งขันหมากรุกไทยทางเว็บไซต์ playok.com ของท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับ ซึ่งในเกมนี้ท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับจะเล่นเป็นหมากสีดำนะครับ คู่ต่อสู้เล่นเป็นหมากสีแดงนะครับซึ่งอาจารย์นกกระจิบนะครับนำเสนอ ม้าโยงขวาสู้กับม้าโยงขวาของคู่ต่อสู้นะครับ เราจะ ตั้งใจรับชมและศึกษากันนะครับว่า เมื่อถูกคู่ต่อสู้เปิดในรูปหมากม้าโยงขวาท่านอาจารย์นกกระจิบจะตั้งรับในรูปหมากม้าโยงขวาจะเล่นอย่างไร นะครับพวกเราตั้งใจรับชมนะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางนะครับในการนำไปใช้ในการเล่นได้นะครับผม เกมนี้เป็นเกมเร็ว3นาทีนะครับผม นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ คู่ต่อสู้พัฒนาม้านะครับขึ้นมางอ2อาจารย์นกกระจิบนะครับตั้งรับด้วยเม็ดคอ7คู่ต่อสู้นะครับพัฒนาโคนขึ้นมาคอ2อาจารย์นกกระจิบนะครับตั้งรับด้วยโคนฉอ7คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยฉอ3ขึ้นมาฉอ4อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้านะครับขึ้นมาจอ7คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าโยงขวาครับ อาจารย์นกกระจิบเปิดเบี้ยคอ6ไปคอ5คู่ต่อสู้เดินเบี้ยจอ3ขึ้นมาจอ4เป็นเบี้ยคู่กลางกระดาน อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นไปเป็นม้าโยงขวา คู่ต่อสู้เดินเบี้ยขอ3ขึ้นมาขอ4อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยงอ6ขึ้นไปงอ5เป็นเบี้ยคู่กลางกระดานนะครับ คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดนะครับขึ้นไปฉอ2อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นไปงอ6คู่ต่อสู้ลำเลียงเม็ดขึ้นมาจอ3ครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นไปคอ7 เมื่อคู่ต่อสู้มองเห็นว่าท่านอาจารย์นกกระจิบไม่เดินเบี้ยช6ไปช5ฝ่ายคู่ต่อสู้ จึงชิงเดินเบี้ย ปู3เมื่อถูกคู่ต่อสู้เล่นม้าขวาปู3เบี้ย อาจารย์นกกระจิบจะมีวิธีการเล่นอย่างไร ตั้งใจดูนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับนำขุนขึ้น งอ7คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ก8ไปใช้งานที่จอ8ครับ สังเกตนะครับว่าเรือของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับตรงกับเม็ดคู่ต่อสู้นะครับ เพื่อดักทางไม่ให้ขุนคู่ต่อสู้ขึ้นตานี้นะครับ จะอยู่ในตากดของเรือ คู่ต่อสู้ปูสี่เบี้ยครับ เมื่อท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ เห็นว่าคู่ต่อสู้เล่นม้าโยงขวาปูสี่เบี้ย อาจารย์นกกระจิบจึงชิงพื้นที่ตรงกลางด้วยการ เดินเบี้ยจอ6ไปจอ5เป็นม้าโยงขวาปู3เบี้ยกลางกระดานครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ขยายโคนขึ้นมาขอไข่3อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นไป หมากฝ่ายแดงที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์นะครับส่วนหมากฝ่ายดำคือม้าโยงขวาขุนพลเดี่ยว ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับ นำขุนขึ้นวังนอก การเปิดหมากถือว่าเรียบร้อยนะครับทั้งคู่เปิดหมากเป็นที่เรียบร้อย จังหวะนี้สำคัญมากนะครับผมเป็นจังหวะการแปรขบวน นะครับพี่ๆน้องๆดูไว้นะครับอาจารย์นกกระจิบนะครับ เดินเบี้ยริมนะครับโจมตีเบี้ยในของคู่ต่อสู้ วงกลมเบี้ยตัวนี้ไว้เลยนะครับจุดสำคัญนะครับผม จุดประสงค์ของเบี้ยริมนะครับอาจารย์นกกระจิบต้องการกินตัด ชิงความได้เปรียบเชิงเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ บังคับคู่ต่อสู้ต้องส่งเบี้ยขึ้นมาเป็นเบี้ยสูงหน้าม้า จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับยันเบี้ยไว้เพราะต้องการที่จะตอบโต้กลางกระดานนะครับผมเป็นม้าขวาปูสี่เบี้ยกลางกระดาน พอถึงจังหวะนี้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจ กินเบี้ยที่จอ5นะครับ ไล่เม็ด จังหวะช่วงการกินตรงนี้นะครับเป็นหัวใจสำคัญของการเล่น ดูให้ดีๆนะครับว่าแต่ละจังหวะอาจารย์นกกระจิบใช้อะไรกิน อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นไปกินครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้กินเบี้ยที่งอ5ไล่ม้านะครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นไปกิน สังเกตนะครับดูเหมือนว่าหมากแดงกินตัดเบี้ยเพื่อทำลายใช่ไหมครับ แต่ทรงเบี้ยของท่านอาจารย์นกกระจิบก็ยังใช้ได้นะครับยังดี และ การที่คู่ต่อสู้กินตัดเข้ามาอาจารย์นกกระจิบได้นำเม็ดขึ้นไปกลางกระดานได้นำโคนขึ้นมากลางกระดานนะครับผม ดังนั้นถือว่าเล่นกันได้นะครับ เพราะว่าตำแหน่งเม็ดตำแหน่งโคนยืนสวยงามมากนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับ กินให้เบี้ยของท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นเบี้ยแตก ที่ขอ5อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินขึ้นไป จังหวะนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเบี้ยของหมากแดงเป็นเบี้ยคู่นะครับผม แล้วตานี้เป็นตา เท่นหมากนะครับในการยืนตำแหน่งนะครับขึ้นไป ถ้าหากคู่ต่อสู้เดินเบี้ยอย่างนี้เท่ากับว่า ปิดทางโคนตัวเองนะครับผม ซึ่งไม่เป็นที่นิยมในการเดินเท่าไหร่นะครับเบี้ยฉอ5เบี้ยคอ4นะครับไม่เป็นที่นิยมในการเดินเท่าไหร่เพราะว่าจะปิดทางม้าตนเองโคนของตนเองนะครับ ซึ่งที่ดีนะครับแต้มที่ดี คือแต้มที่ต้องระวังเบี้ยไปไล่นะครับ คือแต้มอย่างนี้นะครับที่ต้องขึ้นโคนไปป้องกัน และโคนนะครับเตรียมที่จะขึ้นมา แล้วฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับ ใช้เบี้ยไล่โคนนะครับ ถือว่าเรามาดูกันต่อเมื่อถูกคู่ต่อสู้ไล่แบบนี้อาจารย์นกกระจิบจะมีวิธีการเดินอย่างไรเพื่อได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับ อาจารย์นกกระจิบดึงโคนถอยกลับครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้มองเห็นว่าอาจารย์นกกระจิบมีแต้มที่จะเดินเบี้ยไปไล่เม็ดนะครับ จึงขึ้นโคนไปป้องกัน อธิบายอีกนิดหนึ่งนะครับการที่คู่ต่อสู้เดินเบี้ยคอ4ทำให้โพรงนะครับเกิดเป็นโพรง เบี้ยตัวนี้เป็นเบี้ยล้าหลังนะครับผม คือโพรงที่ตางองู4นะครับตานี้ ในอนาคตอาจารย์นกกระจิบอาจจะไหลเม็ดขึ้นไปได้นะครับ ดังนั้น เพื่อนๆนะครับดูไว้ว่าการเดินเบี้ยคอ4ไม่ค่อยดีนะครับเป็นจุดที่ทำให้เกมนี้เริ่มเป็นรองท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ พอถึงจังหวะนี้นะครับ เมื่อคู่ต่อสู้เดินโคนมาป้องกันอาจารย์นกกระจิบก็เดินเรือมาบังคับครับเตรียมที่ส่งเบี้ยไปไล่เม็ด คู่ต่อสู้นะครับ จำเป็นต้องเดินเม็ดมา ขึ้นมาแลก ทำให้อาจารย์นกกระจิบได้ไหลเม็ดขึ้นสู่กลางกระดานครับเรียกว่า center นะครับสี่ตานี้ นะครับนี่คือการชิงจังหวะสวยงามมากนะครับจับตาดูจังหวะแบบนี้ให้ดีๆ จังหวะนี้นะครับฝ่ายคู่ต่อสู้เดินเม็ด นะครับขึ้นมาแลก ถ้าเม็ดนะครับฝังสูงขึ้นไป ฝ่ายคู่ต่อสู้ก็ยังยืนเม็ดนะครับ ในตำแหน่งที่ดีนะครับเป็นตัวป้องกัน จังหวะนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นไปผูก นะครับยังไม่รีบร้อนไหลเม็ดขึ้นไปนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือที่ยอ1นะครับมาจอ1มาใช้งานที่คลองนี้นะครับ เพื่อวางแผนเตรียมซ้อนเรือที่คลองจอนะครับ พอถึงจังหวะนี้นะครับ พี่ๆน้องๆจะสังเกตได้ว่าหมากเริ่มที่จะยันกันนะครับผม ดังนั้นเทคนิคต่อจากนี้จับตาดูให้ดีๆเป็นจังหวะการสลับตัวหมากเพื่อหาตำแหน่งให้กับตัวหมากได้โจมตีคู่ต่อสู้นะครับเราจะเรียนรู้เรื่องนี้จากเกมนี้ของท่านอาจารย์นกกระจิบกันนะครับ อาจารย์นกกระจิบดึงม้านะครับมาที่คอ8เพื่อเตรียมขึ้นมาตานี้ครับ วางแผนนะครับส่งเบี้ยริมไปโจมตีโคน และเปิดให้เรือได้ผูกเม็ดนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ขึ้นเรือมา1ตาเตรียมซ้อนเรือครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ ลำเลียงม้าขึ้นขอ6ฝ่ายคู่ต่อสู้ซ้อนเรือ เมื่อคู่ต่อสู้ซ้อนเรือนะครับ เป้าหมายคือเม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้มีตัวโจมตีเม็ด นับเป็นปากนะครับ1 2 3 4ส่วนฝ่ายป้องกัน อาจารย์นกกระจิบมีตัวป้องกันนะครับมาดูว่ามีกี่ปาก1 2 3 4ถ้าปากเท่ากันแสดงว่าคู่ต่อสู้กินฟรีไม่ได้นะครับผม ปาก หมายถึงว่า ไว้นับเวลากินแลกกันนะครับ พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ มองเห็นว่าเม็ดไม่ถูกกินฟรีนะครับมีตัวผูก จึงเดินเบี้ยริมนะครับขึ้นไปเตรียมไปโจมตีโคนคู่ต่อสู้ ให้เสียตำแหน่งนะครับ ถ้าหมากฝ่ายคู่ต่อสู้ไม่ต้องการให้เบี้ยไปไล่โคนก็จะต้องยันเบี้ยไว้นะครับ การยันเบี้ยไว้เท่ากับ จุดนี้ก็ ในอนาคตอาจารย์นกกระจิบอาจจะนำม้านะครับไปตีรุกก็ได้นะครับผม ดังนั้น จังหวะนี้ขึ้นอยู่กับว่าสีแดงจะทำยังไงนะครับ ฝ่ายสีแดงนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกที่จะหลบขุนลงไปครับเพื่อเตรียมเปิดทางให้โคนได้ถอย อาจารย์นกกระจิบนะครับบีบหมากขึ้นไปไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ดึงโคนถอยกลับ แล้วจังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบจึงนำเม็ดนะครับขึ้นสู่กลางกระดานฝังสูงนะครับผม แล้วก็เรือนะครับได้ทำหน้าที่ผูกโคนไว้เรียบร้อยไม่มีตัวขาด สังเกตนะครับว่าหมากของท่านอาจารย์นกกระจิบจะ อยู่ในตำแหน่งที่เป็นระเบียบนะครับแล้วก็เป็นทีมเวิร์กทุกตัวจะมีประสิทธิภาพนะครับในการทำงานช่วยเหลือกันนะครับ จังหวะนี้นะครับฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกดึงโคนถอยกลับฉอ2พอถึงจังหวะนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับวางแผนที่จะหาตำแหน่งให้กับม้าตัวนี้นะครับเพราะว่าม้าตัวนี้นะครับติดเบี้ยตัวเองนะครับดังนั้นจับตาดูจังหวะม้าตัวนี้ให้ดีๆนะครับผมอย่ากระพริบตานะครับ อาจารย์นกกระจิบดึงม้ามาตานี้ครับ มาดูว่าทิศทางของม้าตัวนี้อาจารย์นกกระจิบจะมีวิธีนำไปใช้งานยังไงนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับเดินเรือมางอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ก7 ฝ่ายคู่ต่อสู้ดึงม้านะครับมาขอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนะครับดึงม้าเปิดม้าตัวนี้นะครับ ขึ้นมาด้านริมเพื่อเตรียมที่จะนำม้าแถว7ขึ้นไปแถว6เรียกว่าผูกโยงกันเป็นม้าโยงเลยนะครับ แล้วฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนะครับนำม้าไปป้องกัน ไปตาเดิม นะครับจะเห็นได้ว่าหมากฝ่ายแดงพื้นที่น้อยกว่า หมากหางานทำค่อนข้างลำบากนะครับ ก็คือหมากไม่ค่อยมีงานทำก็คือไม่ค่อยมีเป้าหมายว่าจะไปบุกยังไงนะครับผมต้องเป็นฝ่ายตั้งรับอยู่กับที่นะครับผม อาจารย์นกกระจิบนะครับเดินม้าอีกตัวขึ้นไป สังเกตนะครับม้าจากตรงนี้นะครับลงมาขึ้นมาแล้วก็ขึ้นนะครับนี่คือการโยกตัวหมากนะครับ จังหวะนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้ อึดอัดนะครับหาตัวเดินลำบากจึงตัดสินใจนำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับตีรุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจหลบขุนมาอยู่ด้านข้าง อันตรายนะครับอยู่ด้านข้างแบบนี้ อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเรือมาผูกโคนให้เรียบร้อยก่อน เพื่อความรอบคอบนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ซ้อนเรือ แม้ว่าคู่ต่อสู้จะซ้อนเรือแต่ว่าโคนตัวนี้ก็มีทั้งขุนทั้งเรือผูกนะครับไม่มีตัวขาด อาจารย์นกกระจิบนะครับ มองเห็นตำแหน่งขุนคู่ต่อสู้อยู่ในโซนที่อยู่ด้านข้าง แล้วจะทำอย่างไรจึงจะบุกขุนคู่ต่อสู้ ให้หน้าเบี้ยของคู่ต่อสู้นะครับโล่งนะครับผม ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์นกกระจิบวางแผนนะครับคือ โคนตัวนี้นะครับลำเลียงดึงลงมาเตรียมขึ้นมาแทนม้าแล้วก็เส้นให้เบี้ยกิน นะครับนี่คือแผนที่ท่านอาจารย์นกกระจิบมองไว้นะครับผม ดังนั้น อาจารย์นกกระจิบนะครับทำตามแผนทันที ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาหมายจะแลก เพื่อตัดกำลังนะครับอาจารย์นกกระจิบดึงโคนขึ้นไปปิด แล้วคู่ต่อสู้มาซ้อนใหม่ นะครับนี่คือหมากไม่มีงานทำนะครับต้องเดินซ้ำไปซ้ำมานะครับ แล้วจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับ ทำตามแผน เตรียมไหลโคนขึ้นนะครับ คู่ต่อสู้มาจับกินโคน อาจารย์นกกระจิบเปิดม้านะครับขึ้นไป ให้เรือได้ผูกโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับจะเห็นว่าเดินเรือลำนี้นะครับเดินไปเดินมานะครับ จังหวะนี้เดินไปซ้อนอีก นะครับ อาจารย์นกกระจิบทำตามแผนครับ ถ้าจะบุกเข้าทำคู่ต่อสู้ต้องไม่หวงตัวหมากนะครับอย่าไปกลัวว่าเดินขึ้นไปแล้วจะเสียโคน เราบุกคู่ต่อสู้เพื่อจะโจมตีขุนคู่ต่อสู้ให้ชนะนะครับผม พอถึงจังหวะนี้คู่ต่อสู้เดินโคนขึ้น อาจารย์นกกระจิบทำตามแผนครับ โคนเส้นให้เบี้ยกิน จับตาดูจังหวะนี้ให้ดีๆนะครับผมสำคัญมากแล้วนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับ ถ้ากินนี้ขุนอยู่อันตรายมากนะครับ จังหวะนี้นะครับเนื่องจากเป็นเกมไวด้วยคู่ต่อสู้ทนไม่ได้แล้วครับจึงตัดสินใจกิน ถ้าใช้เบี้ยกินขึ้นไปเรียกว่ากินเรียบๆไม่ใช่สไตล์อาจารย์นกกระจิบนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับ กินเบี้ยตีรุกจะกินโคนด้วยครับ บังคับคู่ต่อสู้หลบขุน แล้วอาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยเข่าลอยตีรุก ถ้าขุนมากิน ถูกม้ากินโคนรุกคาด นะครับผมแล้วอาจจะถูกเรือขึ้นไปหนึ่งตาแล้วก็เรือมาตีรุกจนนะครับ ดังนั้นคู่ต่อสู้ต้องหลบตานี้เท่านั้น อาจารย์นกกระจิบทำแต้มเบี้ยหงายเข่าลอย ตีรุกปั้ง ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับหลบไปตานี้ เบี้ยหงายมาไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจหลบม้ามาตานี้ พอถึงจังหวะนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบยังไม่รีบร้อนที่จะใช้ม้ากินเบี้ยนะครับผม เพราะว่าคู่ต่อสู้อาจจะนำม้านะครับกินเบี้ยตีรุกนะครับถือว่าแลกกัน หรือม้ากินเม็ดนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับรอจังหวะสักหนึ่งตานะครับ จึงเดินเรือขึ้น จังหวะที่เดินรอจังหวะเพื่อดูว่าคู่ต่อสู้จะทำอะไรจังหวะแบบนี้สำคัญมากนะครับ เป็นการเดินของสุดยอดเซียนนะครับ แล้วฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยเม็ดไปแลก พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับมองเห็นแต้มโจมตีทันทีใช้ม้านะครับกินเบี้ยความไล่เรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบนะครับ กินม้า คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยงหงายนะครับถอยกลับมากิน เวลาคู่ต่อสู้ใกล้จะหมดด้วยนะครับจังหวะนี้จึงรีบเดินนะครับนำม้ามากินเบี้ยงหงาย อาจารย์นกกระจิบนำเรือกินโคน รุกแล้วก็จะถอยมากินม้าด้วยนะครับแล้วฝ่ายคู่ต่อสู้ก็ ยอมแพ้ในตานี้นั่นเองนะครับผม เกมนี้ถือว่าพวกเราได้ศึกษาได้รับชม ตาเดินที่ดีๆ เยอะมากนะครับผมถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ ในการที่จะฝึกฝนเพื่อก้าวขึ้นสู่สุดยอดเซียนในอนาคตนะครับผม นี่คือเกมที่ท่านอาจารย์นกกระจิบได้นำความรู้ความสามารถที่ท่านมีมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับพวกเราได้รับชมได้ศึกษากันนะครับ ในช่วงท้ายนี้ครูพงศ์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตำราให้กับท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ ตอนนี้ตำรากลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่ม2นะครับ ท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ มีตำราพร้อมที่จะจัดส่งให้กับพี่ๆน้องๆทั่วประเทศแล้วนะครับผม นะครับตำราได้ออกจากโรงพิมพ์แล้วนะครับ และ มีการปรับราคาขึ้นนะครับถ้า พี่ๆน้องๆได้จองไว้ก่อนวันที่ 20 นะครับจะราคาปกอ่อนคือ600ปกแข็ง800นะครับ ตอนนี้นะครับหากท่านใดยังไม่ได้สั่งซื้อนะครับราคาปรับขึ้นมารวมค่าส่งด้วยนะครับผม นะครับครูพงษ์นะครับช่วยอาจารย์นกกระจิบจัดจำหน่ายนะครับ ปกอ่อนนะครับ ราคา700 บาทนะครับผม ปกแข็ง ราคา900 บาทนะครับสั่งซื้อกับครูพงษ์ได้เลยนะครับผม จะจัดส่งให้กับพี่ๆน้องๆฟรีทาง EMS นะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งซื้อรีบสั่งซื้อนะครับตำรามีจำนวนจำกัดนะครับผม ไม่เช่นนั้นเราจะขาดตำราเล่มปัจจุบันของท่านอาจารย์นกกระจิบไว้ศึกษานะครับถ้าหากมีสตางค์มีทุนทรัพย์นะครับลงทุน นะครับลงทุนกับตำรานะครับผมจะคุ้มค่าเก็บไว้ศึกษากี่ปีก็ได้นะครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับ add LINE สั่งซื้อกับครูพงษ์ได้เลย นะครับ Line ID chess law 1 CHESSLAW 1 Arabic เขียนตัวพิมพ์เล็กนะครับติดกันหมดเลย add มาหาครูพงษ์ทางไลน์นะครับ แล้วครูพงษ์จะแจ้งรายละเอียดการโอนนะครับผมแล้วก็ขอที่อยู่ ท่านผู้ซื้อนะครับแล้วก็จัดส่งตำราไปให้นะครับผม เดี๋ยวครูพงษ์จะ พิมพ์ Line ID ไว้ด้วยนะครับ ข้างบนคลิปนะครับผมเป็น Hashtag นะครับ Chess Law 1นะครับผม ครูพงษ์ขอขอบพระคุณนะครับ ความรู้ดีๆจากท่านอาจารย์นกกระจิบในเกมนี้นะครับทำให้พวกเราได้มารับชมได้มาศึกษากีฬาหมากรุกไทยนะครับได้พัฒนาฝีมือได้เก่งขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับผม นะครับอยากให้พี่ๆน้องๆดูเกมนี้หลายๆรอบนะครับเพื่อทำความเข้าใจนะครับแต่อย่าไปท่องจำไปเล่นนะครับเพราะว่าการเล่นหมากรุกต้องอาศัยความเข้าใจด้วยนะครับครูพงศ์ก็อธิบายค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับให้ทุกท่านได้ศึกษากันอย่างเต็มที่นะครับผม นะครับขอบพระคุณอาจารย์นกกระจิบมากๆครับ ครูพงศ์ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องเซียนเหนือเซียนติดตามรับชมในคลิปทุกคลิปที่ครูพงษ์ตั้งใจทำขึ้นมานะครับขอให้พี่ๆน้องๆพัฒนาฝีมือได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในการเล่นกีฬาหมากรุกไทยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญขอให้เล่นให้สนุกนะครับให้มีความสุข แล้วก็ ถ้าเป็นผู้สูงวัยแล้วก็ป้องกันโรคความจำเสื่อมด้วยนะครับ เล่นหมากรุกนะครับถ้าเล่น อย่างพอดีนะครับก็จะมีสติมีสมาธินะครับมีประโยชน์มากๆนะครับ และอยากให้ทุกท่านนะครับช่วยกันติดตามรับชมช่วยกันสนับสนุนนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกับครูพงศ์ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ